เป็นแล้วขยับนี่ขยับไปหน้ามิ
มิกพูดดัง
ไม่เยอะไปปะ
พูดดังหน่อยลูกไม่ต้องก้ม
<chuckles>
มิ
ยืนพูดดัง
สวัสดีครับ
กพูดดังหน่อยนะ
นิดนึง
ได้ครับ
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอก
คนเยอะเหมือนกันนะ
เออ
ตะโกนมันออกมา
ไม่เรื่องของเรื่องนะไม่มีเอิร์ธไงมันก็เลยตื่นเต้น
เออมันคนเดียวอ่ะวันเนี้ย
เออก็ค่อยๆพูดไม่ต้องรีบ
เอาเลยเอาเอาเลย
อ่ะมีมีมีขอพี่ขออนุญาตถามแบบว่าทำไมคู่จิ้นเราถึงแบบทุ่มทุนสร้างซื้อ
เออ
อะไรนะ
สร้อยให้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่อะคือจริงๆแล้วทุกเทศกาลแบบว่าอย่างปีใหม่อะมิกก็ซื้อหมวกให้อย่างเงี้ยวันเกิดก็ซื้อของเออกล้องอยู่นี่ดาราใหม่โทษทีครับโทษทีครับโทษทีครับ
มิกมองกล้องลูก
เออ
ครับผมก็อ่ะ
อ่ะทุกทุกเทศกาลเลยนะครับ
ก็ดูเทศกาลก็ซื้อของให้กันอยู่แล้วครับผมอย่างพี่อย่างมิกอะก็ซื้อหมวกให้ซื้อน้ำหอมให้พี่เอิร์ธอย่างเงี้ยพี่เอิร์ธเขาก็เหมือนแบบรวบยอดแต่ตอนแรกเขาจะซื้อแหวนให้แต่ว่าเราไปชอบกำไลมากกว่าเขาเลยซื้อกำไลให้แทนอืม
อืมอืม
แต่ราคาแบบโอ้โหเจ็ดหมื่นเลยอ่ะ
ราคามันก็สูงอยู่นะ
ช่วยกันออก
จริงปะเนี่ยเอาจริงพี่เอิร์ธซื้อคนเดียวไม่ใช่หรอ
ช่วยช่วยด้วยกันนิดหน่อย
อืม
ใช่ครับ
คือเราอยากได้อยู่แล้วเหรอครับมิก
ก็คือไปลองที่ช็อปแหละแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันมันเข้ากับเราแล้วก็น่ารักดีครับผมเขาก็เลยเห็นว่าเออเขาก็เลยซื้ออันนี้ให้แทนใช่ครับ
อันนี้คือแบบว่าเป็นมูลค่าที่เยอะที่สุดที่พี่เอิร์ธซื้อให้เลยไหมครับ
ไม่ครับ
อ่ะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับ
อืม
มีมีอันอื่นกว่านั้นอีกเหรอ
เออ น่าจะเป็นรถฮะ
อ๋อ
เออใช่เฮ้ยจริงแล้วอะคือคือมิกอะซื้อต่อแต่ว่าพี่เอิร์ธก่อนที่แต่ว่าเหมือนได้ฟรีมากกว่าเพราะว่าต่อคือผมซื้อต่อราคาหนึ่งใช่ป่ะแต่ก่อนที่พี่พี่เอิร์ธจะเอาให้มิกอะเขาก็ไปซ่อมมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็แบบราคาเกือบจะเท่ากับที่เราจ่ายเขาแล้วเออเออใช่ซื้อต่อเหมือนได้
อ๋อ ซื้อต่อเหมือนได้ฟรี
เออ
ฟรีใช่ครับ
ก็คือเราเหมือนผ่อนต่ออะไรอย่างงี้ปะ
เออ
เหมือนได้ฟรี
เขาให้เออ
ก็คือเหมือน
<chuckles> เหมือนได้ฟรีมากกว่าครับใช่ฮะ
อ่ะ พอไหนๆก็เข้าเรื่องรถแล้ว
มัน เออมันก็เลยเกิด
ฮะ
เราเราก็ไปขับรถอะไรเกิดอะไรขึ้นครับอุบัติเหตุ
อันเหตุการณ์ อุบัติเหตุนิดหน่อยหรือเปล่า
ก็ชนไปเลยสิครับผม
ทำไมไปเกิดอะไรเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ไม่จริงๆแล้วอ่ะคือมิกอะเพิ่งเรียนขับรถใช่ไหมแล้วตอนนั้นอะมิกก็เหมือนแบบอ่าลองขับออกไปข้างนอกดูแต่ว่าเหมือนตอนนั้นมีมีรถมาตัดหน้าเราครับแล้วมันอยู่ตรงอ่ารถคันนี้อยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราอยู่ตรงกลางรถเขาเลยแล้วอยู่เขาก็หักมาเลยอ่ะเออแล้วเราก็ด้วยความที่เราใหม่มากเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วตรงนั้นเราต้องเบรก
อืม
อ่า
ตกใจเหยียบคันเร่งต่อเลยครับผมเออ
ชนแล้วพุ่งเลยนะ
ก็พุ่งเลยแต่ว่าจริงๆอ่ะเขาก็คือตัดหน้าเราแหละ
ความ
อ๋อ
ใช่
เสียหายมันมันมันเยอะไหมสำ
ไปเช็คมาประมาณเจ็ดหมื่น
เออ
<chuckles>
อืมใ
เออ
อันนี้คือของของเรา
ช่ ของเราใช่
แล้วอุบัติแล้วตัวเราได้รับบาดเจ็บไหมอะไรเงี้ยเพราะอะไรเป็นห่วง
อืม เออตัวเราเองล่ะ
ไม่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเลยครับแค่มันแบบแบบพูดแล้วมันแบบถลอกแล้วก็มันบุบไปแค่นั้นเองใช่
เราขับไปคนเดียวหรือเปล่าตอนนั้นหรือว่า
ขับไปคนเดียวแบบอืยากอยากลองดูอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อ ม
แล้วตัว
แล้วพอมันเจอเหตุการณ์นี้มันทำให้เราเริ่มหลอนมันถ้าเราต้องไปลงถนนจริงๆ
เออแบบแบบกลัวแบบไม่กล้าขับรถอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยไม่กล้าอีกหรือเปล่า
ตอนแรกก็ตกใจแต่ว่าคือเอาจริงๆเรามีรถเราก็ต้องขับอะผมก็ลองผมก็ขับทุกวันเลยตั้งแต่มาแล้วตอนนี้ก็เหมือนแบบเออเราก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นแล้วก็ขับ
ก็คือคล่องแล้ว
ขับได้มากขึ้นครับไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ก็ยังถือว่าดีกว่าเมื่อก่อนครับผม
พอจากเรื่องนั้นเรา save ตัวเองเรามาระวังตัวเองมากขึ้นไหมครับมิก
อ่ามันเหมือนทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วอ่าถ้าเกิดสถานการณ์แบบนี้เราควรที่จะทำยังไงมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นเพราะว่าชนแล้วมันคงไม่ชนอีกครับผม
เออ
เรียกว่าฟาดเคราะห์ไป
เยอะเหมือนกันนะครับฟาดเคราะห์เนาะ
เยอะเหมือนกันฮะ
แล้ว
เออ
เออ
คุณพ่อคุณแม่เป็นห่วงไหมคะพอเรามันเกิดเหตุการณ์อะไรอย่างนี้
คือตอนแรกอะไม่ไม่ไม่กล้าบอกใครไม่กล้าบอกพ่อไม่กล้าบอกแม่อะไรเงี้ยแต่ว่าเราโพสต์ลง Facebook ครับผมแต่ว่า
ไม่กล้าบอกนะแต่แต่โพสต์ลงก่อน
ไม่ ไม่ไม่แต่ว่าพ่อแม่ผมไม่เล่นเฟซไงแล้วพี่สาวก็
อ่า
cap จาก Facebook เราเนี่ยไปให้แม่ดูแล้วแม่ก็โทรมาเลยใช่
แล้วผู้จัดการรู้เรื่องไหมครับหรือว่าบอกนางคนแรกก่อนเลย
ผู้จัด ก็ คนแรกคือผู้จัดการที่รู้ครับผมก็คือโทรไปบอกเลยว่า
อืม แล้วเขาก็ด่ากลับมา
เขาก็บอกว่าเออฮะเหมือนเวทนาเราใช่
แต่แต่ในน้ำเสียงเออเนี่ยมันมันมีความรู้สึกอะไรได้บ้าง
ผมรู้สึกว่าน่าจะเวทนาแล้ว <laughs> น่าจะสงสารแล้วก็แบบเออเป็นห่วงเราครับผมแล้วก็เหมือนพี่พี่เขาก็มาช่วยดูให้ครับ
เออ
ตอนนี้มิกคือทำงานเยอะแต่ก็ยังขับรถเองไปงาน
ใช่ครับคือผมรู้สึกว่าผมอยากขับรถเองมากกว่าเพราะว่าบางทีเวลางานมันแบบเราไม่อยากไปกวนใครแบบว่าบางทีแบบเขาอาจจะลำบากอย่างเงี้ยแบบว่าบางทีผู้จัดการอาจจะไม่ว่างก็ได้อะไรอย่างเงี้ยผมอยากไปเองมากกว่าอืม
อืม อืมมีแล้วตอนนี้เราซื้อบ้านแล้วมีรถแล้วตั้งเป้าหมายอะไรอีกไหมครับ
ครับ ครับ
เออมิกมีบ้านมิกมีรถแล้วมิกมีแฟน
ยังไม่มี
<laughs>
เป้าหมายต่อไปน่าจะเป็นเรียนจบครับผม
เออ
เออ
อืมใช่
อะไรที่ก่อนหน้านี้ที่เราเคยอัปเดตกันว่ามันจะมีแบบมี drop ไปบางตัวอะไรอย่างนี้แล้วครับ
ไม่ได้ drop เลยครับ
อ๋อสรุปไม่ได้ drop ก็คือ
ใช่ก็ก็คือ fight มาเรื่อยๆแหละเพื่อแบบว่าคือเราก็ไม่อยากจบช้าอะเออตอนนี้มันยังเป็นไปตามระบบขั้นตอนอย่างเงี้ยแล้วเราจริงๆแล้วเราเหลือแค่ปีเดียวเราก็จะจบแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะอืม
อ่า มันทำให้แบบการ balance เวลาเรามันยากขึ้นไหมเพราะว่าเขาบอกว่าปีท้ายๆของการเรียนหมอมันมันหนัก
มันมัน balance ยากเพราะว่าเราต้องไปฝึกงานที่โรงพยาโรงพยาบาลจริงๆแล้วก็เวลาทำงานของเรามันจะเป็นเวลาแบบหกโมงเช้าถึงสี่ทุ่มอะไรเงี้ยใช่แล้วเวลาโรงพยาบาลมันก็คือแปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นมันทับซ้อนกันอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็มาจัดจัดสรรหาเวลาแบบว่าอาจจะสลับวันกันอะไรอย่างงี้ได้ครับ
ตอนนี้ยังมีคนเข้าใจผิดอยู่ไหมครับ
ฮะ
ว่าเรารักษาสัตว์ไม่ได้รักษาคนอะไรอย่างเงี้ยยังมีคนเข้าใจผิดอยู่ไหม
เออทุกคนบอกว่าอยากเอออยากป่วยเพราะบอกว่าเอออยากป่วยทันทีอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเขาไม่รู้ว่าเราเป็นหมอสัตว์
เขาก็สับสนบ้างครับแต่ว่าผมก็พยายามบอกไปว่าผมเป็นหมอสัตว์นะอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออ อย่างนี้เรียกว่า ครับเพราะเหลืออีกปีเดียวมิก
ใช่จริงๆแล้ววันวันที่สิบสองเดือนหน้าก็คือจะสอบเอาใบประกอบวิชาชีพสัตวแพทย์แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ใกล้จะจบแล้วใช่
เดือนเก้าก็รับไปแล้วไง อ่า
เรียกว่าว่าที่ก็ก็ได้โอมแล้วแต่แล้วแต่คนสะดวกดีกว่าผมว่าอืม
แล้วก็จะได้เห็นผลงานน้อยลงไหมครับเพราะ ไปมุ่งมั่นกับไอ้นี้ให้มันเต็มที่ก่อนอะไรเงี้ย
อยากจะทำทั้งสองอย่างเลยครับผม
<laughs>
<laughs> ไม่อยากหยุดสักอย่างเลยฮะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อินเสิร์ตลูก